ทำคุณูปการต่อจังหวัดสมุทรปราการและก็ประเทศไทย มาอย่าง
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรตินะคะจากท่านสสยงยุทธสุวรรณบุตรนะคะท่านอดีตสสสลินทิพย์นะคะหลายผู้นำชุมชนหลายแห่งเลยนะคะถ้าอาจจะเอ่ยนาม ทุกท่านยังไม่ครบถ้วนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากใหม่นะคะแล้วก็มาประดิษฐานอยู่ณพระราชวังเดิมจำลองแห่งนี้นะคะที่วัดสามโศกนั่นเองค่ะ
เรา ที่มีอยู่ภายในอาณาบริเวณแห่งนี้ อันมีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงกาลีตลอดถึงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของ โอ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา โอมติโนราชาเทวะชยสุภวังสัพพศัตรูวินาสันติ เกิดสุขสรานแรง สาสองลา โลกหายมืดแรง หลังไหล เพื่อปกป้องเอกราชชนชาติไทย เองสร้างโดยรัน เกิดเป็นขวัญเตือนที่ไทยผู้ไทย สุภาโลภเยนะสุเกนะจา รูปะพยัญชนะสัมปันนังปริปุณจันตุตุ วิตูจาตุโคจาเทวติโคจาเทวตโคจา พระธรรมนิวาสสัพพิทาเริกในภูมิโลกนี้ กาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะประติปุญญาภิกเม สัจจิโกอนุโมทตุ อินเจวังเกตุเทโวโส ยันโตปฏิยมุเลสักยานังนันโตจโนเอวังตวังวิโยโหหิ ยสุขยมังคะเรมังครังราคันตุปฏิปทาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสที ในพิธีด้านในครับ ห้องพระนาง
นะครับ ก็ถวายความบูชานะครับ ในวันของที่วัด นะครับ เรียนสำคัญนะครับ พระครู พระครูสุพลกิจจานุยุทธเจ้าคณะตำบลบางพลีน้อยก็วัดโลก นะครับ เจ้าคณะตำบลวัด ออก ในวัด ราช สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รูป สำคัญนะครับก็จะเรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จำนวน3ท่านนะครับ ก็เรียนเชิญท่าน พนมมือนะครับ
เอาไปยัง ให้ไปยัง เจอแล้วใช่ป่ะ สวัสดีครับยัง สวัสดีแม่ยัง
หน้าอาสนะ นะครับเจ้าหน้าที่วัดครับขอเทียนหนักบาทเทียนน้ำมนต์นะครับ
ดี
วัดนะครับจำนวนทั้งหมด10 รูปด้วยกัน ที่เดินทางนะครับมาถึงแล้วแล้วก็
ท่านวัฒนา อัศวเหมค่ะ เรียนเชิญ ทุกท่านนะคะ
มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสัพพัญจศีลาภิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ
สรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิทาปะทังสมาธิยามิ
กา เมสุมิจฉาจารา
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมังคลังวิปติปฏิภาหายะสมถัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังโยธะ
พระวิชนียกตังทัศนา ต ติทันต
เว นวิปัญจโตปัตตวานโมตา โตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโมจะนิวาโตตาตโลจะธัมเม กายาตนะกามปฏิอโสมาทินาเตนะสโม วิสติตาปิธัมเมรัตนา
ทั่วไป โดยเฉพาะ ชาวสมุทรปราการ ไหว้ กราบมาได้มากราบไหว้ ชาติ บ้านเมือง ท่านกู้ชาติ จงทำให้เรา มีเอกราช ขอจงดลบันดาล ปกป้อง ให้ทุกท่าน และครอบครัว ประสบแต่ความสุขเจริญ มีสุขภาพอนามัย ที่ สมบูรณ์ แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอ ให้ได้สม ความปรารถนา ทุกประการ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับพวกเราทุกคนนะครับผมเอง วันนี้นะครับในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพระท่านวัฒนาสุวเหมนะครับ วันนี้ก็ทำงานสำคัญสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องหนึ่งก็คือ ประดิษฐานพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่มณฑปของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่พระท่านวัฒนาเนี่ยได้ ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวมาสร้างเอาไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพระท่านวัฒนานะครับผมเองกับพวกนะครับชาว พี่น้องในเขตของจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้ร่วม ใจกันนะครับที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการ แสดงถึงความรักท่านนะครับที่ยังมีอยู่แล้วก็วันนี้ถือโอกาสว่าเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพระท่านด้วยนะครับ
ครบรอบกี่ปีครับ
วันผมนาเอาจริงๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย พระท่านตอนนี้93แล้ว นะครับ93แล้วแต่ว่าเขาบอกว่าอายุเป็นเหมือนตัวเลขนะครับถ้าใครได้เจอกับพระท่านวัฒนา นะครับก็จะไม่รู้หรอกว่าท่านอายุ93เพราะว่าเหมือนกับคนอายุ60อะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำนะครับกำลังกายกำลังใจแกดีมากนะครับแกทุกอย่างสมองนี่ทำงานทุกวันนะครับ